โบลูกนอกไส้ ขอโทษยายวัย แปดสิบเอ็ด ปี หลังแอบเบิกเงิน สองจุดเจ็ด ล้าน ขอผ่อนจ่ายคืนใน สาม ปี ล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา มีการเจรจาพูดคุย โดยผลสรุปว่าทางนางสาวโบจะชดใช้เงินเต็มจำนวนคือ สองจุดเจ็ด ล้านบาท โดยขอผ่อนจ่าย สี่ เดือนแรก เดือนละ ห้าหมื่น บาท โดยเริ่มจ่ายตั้งแต่สิ้นเดือนเมษายน หกห้า จนถึงเดือนกรกฎาคม รวมเป็นเงิน สองแสน บาท ส่วนที่เหลืออีก สองล้านห้าแสน บาท จะผ่อนจ่ายให้ครบภายใน สาม ปี ถ้าไม่ทำตามข้อตกลง ยายเที่ยงสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ทันที หลังการเจรจาตกลงกัน ทางทนายโป้ง ได้พาคุณยายเที่ยง และนางสาวรสสุคน หรือโบ เดินทางไปลงบันทึกประจำวันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.ชัยพฤกษ์ เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน